สิบนิ้วย่อนอมือนอมเข้ามาแฟนที่แน่นอัง ศรัทธายังอยู่พร้อมฟังลานน้อยสิโอลำเป็นน้องมาอีกซ้ำถลำสู่ดอกวงการ สืบตำนานเสียงวิหกลักษาสงวนไว้ ฝากในเด้อลุงป่า ยูกิเพ็ญผกาฝากลุงป้าเอาไว้แน่ ซอยดูแลซอยคำเชียร์ลานน้อยอย่าปล่อยวาง บทประพันธ์นั้นได้สร้างเป็นนวลจันทร์น้องลามู ดีบ่ดีให้คอยดู นิทานลำพวมเลงเงเจ้า รอคอยเฝ้าอย่าห่วงเงอนอนเน พี่น้องเง
พากันเฮ็ดหยังอยู่ลูก
มานั่งข้างพ่อนี่ล่ะ
คือบ่พากัน แต่งผ้ามาให้พอแต่เช้ามื้อนี้
พ่อจ๋า นั่นจันไหวจ้ะพ่อ
พ่อจ๋าวันน่าจะไหวจ้ะพ่อ
ความสุขจะมีแก่เจ้าเถอะลูกเอ้ย เป็นผ้ากันเฮ็ดหยังอยู่สวยเพ่นง่ายป่านนี้บ่แต่งผ้ากันมาให้พอแล้วย่ามใดสิได้พากันไปเปิดร้านลูกนี่ฮะ
สู่เราฟังลาง
พ่อจ๋า กิจการเปิดร้านนวลกวาส่งดี ลูกค้ามีมาอุดหนุนแต่ละวันบ่มีเว้น นวลเองคิดว่าเขาคอยเก็บคอยออมเอา อีกประโดนเขาก็สบายดอกจ้าพ่อ
แม่นละจ้ะพ่อ เรื่องกิจการลานหนวดน่ะ วันหน้ากับน้องๆแล้วก็เอโยแล้วก็แม่ป้าแด จะเป็นคนดูแลจัดการเองจ้ะพ่อ
เรื่องกิจการร้านนวดวัดหน้าเว้าขึ้นมาพอกับดีใจอยู่แต่ว่าป้าแด้ครับไอโยนี่ฮะเป็นหยังพาลูกพาหลานรอบ้านลองคองลองคอง
โทษเฮาอีกแล้ว
ยังสี่แหละมันสิมีเงินส่งดอกเพิ่นบ่นี่ฮะ
ก็เฮ็ดจังไดเนาะผู้ซอยเอ้ย คันบ่หาเลาะบ้านเลาะซองหาลูกค้ามันก็บ่มีลูกค้าสิมา
บอกเล่าไปเมีย
เออเอาเด็กน้อยไว้หลังคันมันยากหลาย ป้าแด้กับสิพาเขาไปเป็นกะหรี่เบิดเบิดซะเถอะ
ไปกะว่าจังสั่นละเย้ย
เดี๋ยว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 จะเพิ่มจะเพิ่มละละมายืนซะก่อนยืนจะเข้าก่อนยืนยืนเลี้ยงกันกันนะเป็นตะเป็นกะหรี่เดี๋ยวว่าถูยืนยืน
มาสาบลาบมายืนทำแม่
ละมายืนละละ
อีหนึ่ง
มึงบ่ต้องเสือกกะโหลกมายืนให้จะชุ่มชุ่มงามๆนี่ยืน
คอยว่าสิเป็นกะหรี่ผู้เล็ก
ยืนเฮี้ยงกันยืนเฮี้ยงกันมันกระโดด
น่ะมันโตสุดท้ายแล้ว
สินค้าชั้นโปรดกูยืนติดติดกัน เอาล่ะสิ ช่วงนี้ทีมนางเอกสิบอกเลขพี่น้องเด้อ เบิ้งในไล่สดกระซ้ำมือนี่
เออ
เจ็ดหนึ่งสี่ซื้อเอาได้เจ็ดหนึ่งสี่
หาไม่ยังเกาะ
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
เอาเป็นยังใครว่าเจ็ดหนึ่งสี่
เอานี่ดิ เจ็ดหีเจ็ดหีสิบสี่นมนี่เด้
ขาดเลยเนาะ
เออทีเดียนให้ก็ไปทั่วเนาะ
จังสี่ก็เว่าเนาะแม่ป้าแด
มึงจังไดมึงจังว่าสิบสี่นม
เออ
บักฮาลังบักมันบ่มีนมซ้ำเด้น่ะ
มันออก
เศร้าแม่ป่ามันบ่
อาจารย์แด้เด้อ
จังสันล่ะผู้ซอยเอ้ยมันเหตุจังใดใดเฮามัน
นวลจันทร์เอ้ยนวลจันทร์อยู่บ้านบ่นวลจันทร์
เสียงไผ่ไหลใหญ่
เสียงไผล่ะ
นวลจันทร์ครับ
ซอยสักกะมาจมไห้แต่ลูกวันเกิดลูกปันไดก็ได้
ไอ้เท
มื้อนี้วันเกิดแท่นที่ติดถ้ำโตสดชื่น
พ
Happy birthday to you
เป็นไผล่ะหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday น้องนวลจันทร์เทียนดับเหรอแม่เอาไหมเอาไหมเลิกเลยเบอร์เซอร์ไพรซ้ำไฟกับบ่ปิดจะสู
จูดไหมจูดไหมจูดไหม
มันมันผัดล่มแห้งมันก็เลยบอเซอร์ไผ่เอาเป็นเซอร์ให้โลกก็แล้วกัน
Happy birthday to you Happy
โอ้ยเนาะ
โอ้ยสิมาอวยพรผู้สาวในเทียน
ปิดพัดลมธรรมศาสตร์จะเข้าเนี่ย
เกิดกับว่ามีเอาเทียนน้อยเทียนเหลืองมาใส่มันก็ดับง่าย
มือนี้การเซียนกูดีจริงๆนะอีพัดลม Happy birthday to you
โอ้ยเนาะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป็นคือเป่า
เป่าบ่ได้โควิด
โอ้
โอ้ยเนาะกูก็หัวก็หูมือนี่แหละว่ากูได้หัวหน้าปัญญาอ่อน
นวลจันทร์ไอายเอาเค้กมาไออยากแห้งๆยังวะดมกินลงมาทับท่ามังหันนี่น้องนวลจันทร์เป่าแล้วเดี๋ยวไอเอาไปกินเด้อนวลเด้อ
อ๋อ
เอามาว่าเอามาเซอร์ไพรส์เขาสนะ
โอ้หยอกซื่อๆนวล
ไอ้เทพก็ได้
ไม่ได้กินน้ำต้น
นวลจันทร์จ๋า
จ้า
บันนี้ไอเทพสิอวยพ่อไหนนวลได้บันนี่นวลอย่าไปผู้เบานางน้ำได้เป็นหยังเดี๋ยวนี้แหม่
เดี๋ยวนั่งข้างหลัง
เสียสละให้ผู้ชายในสู
เดี๋ยวเดี๋ยวไอสิอวยพ่อในนวลเด้อนวลถือไปได้ไหมป้า
เอามาอีก
สาธุเด้อเทพขอกราบถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก คุณแม่ธรณีแม่คงคาแม่โพโส
ปาด
แม่ตานี่โอ้ย โอ้ยปินมาทางนี้
โอ้ยพ่อมันเกิดไปได้เอิ้นหลายปานใดติปะแดงเหรอ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลประทานพร ให้น้องวันจันทร์ของอายนะจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง แล้วก็ขอให้เฮาหักกันตลอดไปเด้อนวล พ่อครับ พ่อว่ากินสิอวยพ่อในน้องได้บ่ครับพ่อ
เอ้า พ่อกับว่ามันตัวว่าเบิดสุแนวเหรอแม่น้ำกันนั่นล่ะซั่น
อ่า
พ่อกับว่ามันตัวว่าเบิดสุย่างสุแนวเหรอแม่ เอาน้ำกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้กินเค้กไปก่อน เดี๋ยวว่างๆไอ้เก็บเงินได้หอดพันมื้อใดนี่ไอ้สิพาอีหลาไปซื้อของอยู่ในเมี่ยงเป็นของขวัญให้เด้อ
บอกอีหลีเตียเทียบ
บอกอีดีแหละเนาะตอนนี้ได้สองร้อยห้าสิบแล้วเกี่ยวขารับจ้าง
เริ่มจันเอ้ย วันเกิดนี่พ่อขอขอให้ลูกเป็นคนหูกตัญญูต่อพ่อแม่สมกับเพื่อนได้เลี้ยงโตเจ้าใหญ่เจริญสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกเด้อ
นวลจันย่อมือไหวรับพรพ่อผู้มีคุณสาธุบุญปกปักเป็นหมโพให้เศร้าสนนะจ่าพ่อ
มีความสุขได้หลายลูกเอ้ย
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
ใครไม่เอกใหญ่
เสียงผู้ใด
ถึงบ้านสักที
มันเอิญมู่มาหลาย
น้องนวลจันทร์สุดที่รัก ตีมารีตีติด สวัสดีครับคุณพ่อผู้ช่วย
ไหว้พระเถอะลูกเอ้ย
หน้าตาพ่อเฒ่าไหมนี่นะแม่
เอา
สวัสดีครับน้องนวลจันทร์สุดสวย
จ้า
โอ้ยไปตั้งเออเอา
ไม่ไม่
แม่มึงกลัวมันเขาแมคโดนัลล์ป่ะเนี่ย
ไม่หยัง
หนามึงก็คือให้เว้ย
คือหยัง
มึงว่าสแคตดักกูยังนี่
เอากูเห็นดากว่าได้ตัว
เป็นหยัง
กูมีอารมณ์
พ่อครับ คือยังสี่ดอกครับมือนี้
ไปจากไหนมาจากไหนลูก
คือป้าป้าของผมเนี่ยให้มาถามเรื่องเงินดอกที่ยืมไป ย่ำได้สีใจครับพ่อ
เงินดอก นี่ท้องสุกเหลือเงินดอกนี่พอบ่ได้ลืมเลยลูกแต่ว่าพ่อขอผัดขอนัดไปฮอดสิ้นเดือนพอสินำไปจ่ายเบิดฮอดบ้านฮอดเฮือนทุกบาททุกสตางค์มื้อนี้เป็นวันวันเกิดของน้องมาฮอดมาถึงแล้วอวยพรให้น้องส่วนตัวลูกสิมามาตัวลูกเอาแต่เงิน
ให้ท้องสุกอวยพรให้น้อง
อวยพรวันเกิดให้น้องซะก่อน
พ่อเฒ่าคือเปิดทางดีแต่ว่า ท้องสุกเบาหยอกเล่น เด้อคุณพ่ออย่าถือสา ผมนี่มาอวยพรวันเกิดนวลจันนอง เสือแหวนท้องมาพอเสือมาพร้อมได้นวล
ไปเว้าใกล้ๆ
เป็นของขวัญให้นวลใส
จีบเลย
มาด้วยใจรักแท้สิเอาซ่อนละแน่จริงนวลเอ้ย
ไรชิด
ไอ้ท้องสุกอยู่นิ่ง
ห้านี่
ๆอย่าเว่าแย่หาแนวผี
ท่านได้แย่อย่างอยู่
นวลนี่ยังบอกเคยคิดแม่นผู้ใดเชิญอา
เสียหลัก
จันเป็นยังคือไปเสียมารยาทจังสละลูก
ใส่สิเป็นแฟนน้องเรียกตามองเจ้าเห็นไป
เนี่ย บักหนาเงี้ยวๆเนี่ยนะ
โอ้
ยรอบ่ได้เครื่องกูจักเม็ดเออ
ปักหามึงเอ้ย
หยัง
ก่อนมึงเสียวให้กูน่ะกรุณายืนบอกกับกูดีๆไว้อย่านางเบา
กูยืนแล้ว
ฮะ
กูยืนแล้ว
โอ้มึงยืนแล้ว
ห่วย นี่ไหม
นวลจันเอ้ย
พี่แม่นวลจันทร์แม่อันนั้นบักท่องดิบ
ถูก
ยับไปไกลกูในเพียมันตีกู
สุกแล้วบัดนี้
เออมึงอยู่คนเดียว
ท้องสุกเอ้ย
อะไรเหรอ
ก่อนสิบอกยังไปให้เกรงใจเฮาแน่ถอนสำรวมบ้างอย่าลวงเกิน ฉันขึ้นเมื่อท่านมาเยยอยากอายคนเขาสิว่า
มันอะไรฮกกลับปันวะ
อะไรสั่นวะ
บักสันดานนำมา
ใจเย็นๆลูก
เขาสิเลือกผู้ใดถอนกระจนแท้แต่ผู้หญิง ท่านคนจริงอย่ามาเบาอยากอายคนเขาสิซา
โอ้บักนี่แม่
วัดกันตัวต่อตัวเว้ย
ป้าดโอ้บักฮา
เนี่ย
มาอะไรกูออกจากบ้านปานกูนั้นบ่แม่นคน กูกับมึงเพิ่งเริ่มต้น
โอ้ย ผ่ากินตับมึงเลย
ด่าไทย
มันก็ล่ำเล่าธรรมดากันแล้วล่ำไทยเฮ้ยลำเล่าไม่รู้เรื่องอยู่
เดี๋ยวเทียดังขึ้นนกพงศกร
ดีตรงมาผู้ไทย
กูกับมึงเพิ่งเริ่มต้นบ่ถึงที่อวสานวรการยังมีอีกบ่นานก็คงหู บักนาเน่า นาอดสู่ซุ่มผีบามาตู้เจรจาหาเรื่องแนวบ่แมน มึงกลมลงอีกจังหน่อยดูกูบอกว่ามึงบ่สะดวกวะ นาคือมาบักแดน
เดี๋ยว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 
นวล
นวลอยู่นี่
เบิ่งมันวายผมมันหนาผมคือหมาบักแดนพนาแม่ป้า
มันก็สูง
ฟังกูก่อน
ละ
ฟังกูมึงฟังกูก่อน
จัดการ
แม่มึงเขาถีบกูจังไหน
กูอยากมึงสูงมาสู่มัน
สู่มันลาเฮา
นาคือมาบักแดน
โอ้ย
ส่วนอีแมคโดโนนี่ ส่วนว่ามึงคือแมวเป่า
นาคือหมาขี่เฮียน
นาคือหมาขี่เฮียนคือบอล่ำเองสนะ
กู
นาคือหมาขี่เฮียน
กูคือหมาขี่เฮียนเตะ
เออ
ขอบคุณ
คุณ
เอา
อีหลังขี้แมวเป่า
โอ้ ส่วนว่ามึงคือแมวเป่า
ว้ายอย่ามาด่าเจ้า
ปอบเขามามึงน่ะแล้วมึงก็เบื้องหน้ามึงแน่
อีห่านี่ก็ขี้ไล่เขาว่าอีดินล่ะ
กูเลยอยากกินหัว
อย่ามาเบาอังมโน โอ้ เย
เออ
ลำยังไงกันในตัวกูเป็นตัวโกงแหม่
เออ
พ่อคุณพ่อผู้ช่วยครับ ตั้งแต่ผมเกิดได้ไงมาบ่มีไผเคยมาด่าผมขนาดนี้อีกจักเทียผมเครียดผมไม่ยอม คุณพ่อผู้ช่วยครับ ไอ้บักนายเน่านี่
เอา
มาขอโทษผมเดี๋ยวนี้เลยครับว่าสันผมไม่ยอมเลยนะผมเครียด
เฮ็ดแบบนี้มันก็เกินไป ท้องสุขก็คือกันพากันไปขอโทษ เทพคือกันพากันไปขอโทษท้องสุขเดี๋ยวนี้ไป
เพื่อให้เรื่องมันจบเดี๋ยวเทพจะไปขอโทษเองครับ เทพสำนึกผิดหรอครับพ่อ
กล้าครับกูดอกเว้ย
เดี๋ยวพ่อไปทากหลังก่อนนะครับ
ไปขอโทษมันยังไม่ได้เฮ็ดหยัง
ท้องสุข
อะไรล่ะ
พ่อขอโทษเด้อ มึงจำไว้เลยนะ บักทองสุข
พูดมา
มึงมันมีทางสมหวังกันวันจันทร์นะเว้ย
เขาบอกหยัง
เพราะว่ากูกับนวลจันทร์ฮักกันแห้ง นอนน้ำกันทุกมือ <laughs> ส่วนมึง
ตัวไล่
ทำใจไว้เลยเด้อเราขอโทษอีเด้อท้องสุขเขาไม่ได้ตั้งใจเขาขอโทษ
ไอ้เทพไปขอโทษมันเฮ็ดหยัง
คุณพ่อผู้ช่วย
มันมาไหนลูก
มันขอโทษผมแล้ว
เออ
แต่ว่าผมคือเครียด มันขอโทษผมว่า มันนอนกับนวลจันทร์สูมือ
เอ้าพ่อผมบ่เคยมาครับ
สิได้คบกับนวลจันทร์ดอกว่ายังไงนะครับคุณพ่อผู้ช่วย
นวลจันทร์บ่ได้นอนน้ำผู้ใดพ่ออยู่
หน้าตามันเดียวกันหน้าตามันลูก
จะไปเชื่อผู้ใดเด้อลูกเด้อ
มึงนี่ปากเสียมากนะบักหนาเน่า
โอ้
คุณพ่อผู้ช่วยครับ
บักข้า
ถ้าเป็นแบบนี้ผมขอขึ้นเมื่อก่อนละกันเมื่อนี้ แต่ว่าคุณพ่อผู้ช่วย อย่าลืมนะครับ เงินดอกที่ยืมพ่อผมไป เอาไปจ่ายพร้อมบักเทพ
เป็นหยัง
บักหนาเน่า
โอ้ยถามเลย ถือโอกาสด่ากูมึงหลายรอบแล้วนะเนี่ย
กูว่าเบิ่งหลายเที่ยเลยแม่นบ่จะไปเฮ็ดให้น้องกูเครียด
เป็นหยัง
มันเล่นเฮียควางเลยเห็นบ่เวลามันเครียด
เฮ้ยบักอันนี้มึงก็บ่จำครับบอกขอดีๆเนาะ มึงมึงบักแพ้เด่นจะเทียบอกกูถามเนี่ยเถอะ หันน้องกูมันเครียด กูตีถามมึงว่าหันมันเครียดแล้วมันเป็นหยังหันมันเครียดแล้วมันยิกหีเหล่นรถนี่มันมาจังสิ
กูก็เริ่มละ เขามาซอยกันด้วยกัน หาเงินมาให้เขาภายในสามหมื่นเข้าใจป่ะ
ถ้ามันเกินสามหมื่นมันสิเป็นหยัง
มันจะเป็นสีมันอีปอบ
เออ อันนี้ได้ อันนี้ได้
พอครับ ขันบ่มีก็อย่าฝ่าวหาก็ได้เด้อผมเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้
ว้าวดีแท้
จังใดขันมีค่อยขึ้นก็ได้เด้อครับพ่อ
โอ้ยโอ้ยลาลาจะเฝ้าไปลูกสาวพ่อหลายอยู่ ละ โอ้ยมอนก็ดีก็มูเถอะวะ
เอาผู้บ่าวครับ ผู้บ่าวสุดวังหันครับ
บักแด้เจอบักแด้บัดนี้เอา
เออ
เออ
ผู้มักผู้บ่าวผู้นี้เหรอเฮ้ย
โอ้ยไอ้เต้าควยใหญ่
ไอ้เต้าแด้โอ้ย
เจียงผู้ใดวะ
ไป ไปเลยเอ้ย
ครับ
พาลูกพาหลานไปเปิดร้านนวด หาเงินหาคำส่งดอกพอกำนั้นไป
ป้าป้าสัวสัวเปิดร้านนวดเดี๋ยวกูสิเป็นร้านออบเองเนาะสัว